รถยนต์โบราณเป็นโอกาสใหม่ที่ไม่ควรมองข้าม ในขณะที่หลายประเทศกำลังหันไปสู่การสนับสนุนอุตสาหกรรมรถยนต์ที่ยั่งยืน แต่ประเทศไทยกลับเลือกที่จะขยายฐานรายได้ใหม่ ด้วยการจัดตั้งภาษีสำหรับรถยนต์โบราณที่มีอัตรา สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อสร้างโอกาสในตลาดรถคลาสสิก และนำไทยไปสู่การเป็นศูนย์กลางด้านรถยนต์คลาสสิก ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที นางสาวกุลยาตันติตเมิด อธิบดีกรมสรรพสามิตได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับมาตรการนี้ว่าสรรพสามิตจะเริ่มเก็บภาษีรถยนต์โบราณนำเข้าระดับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นการเปิดตลาดใหม่ ในอุตสาหกรรมยานยนต์ และยังช่วยให้ประเทศไทยได้ชื่อว่าเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับการแสดงและบูรณะรถยนต์โบราณ การจัดเก็บภาษีนี้เป็นการปรับปรุงการจัดการรายได้ของรัฐ และช่วยให้รถยนต์โบราณที่นำเข้ามายังประเทศไทย ได้รับประโยชน์ทางภาษีศุลกากรในอัตรา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีเจตนาเพื่อ ทำให้ประเทศไทยเป็นจุดหมายในการจัดแสดงรถยนต์โบราณในระดับภูมิภาค โดยดึงดูดผู้ที่สนใจรถยนต์โบราณจากทั่วเอเชีย สนับสนุนอุตสาหกรรมบูรณะรถยนต์ของประเทศไทย ซึ่งมีช่างฝีมือที่มีคุณภาพ และได้รับการยอมรับจากต่างประเทศ ส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ที่รักรถคลาสสิกผ่านกิจกรรม และการจัดอีเวนต์เกี่ยวกับรถโบราณ โดยทั่วไปแล้วรถยนต์ที่ถือว่าเป็นรถยนต์โบราณจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปีตามหลักเกณฑ์สากล และต้องใช้งานได้จริง โดยมีการตรวจสอบมาตรฐานจากหน่วยงานในต่างประเทศก่อนนำเข้ามา นอกจากนี้รถยนต์โบราณที่ได้รับการอนุมัติจะมีทะเบียนพิเศษที่จำกัด การใช้งานเช่นใช้งานแค่ในวันหยุดสุดสัปดาห์และวันหยุดนักขัตฤกษ์แต่ผู้ประกอบการสามารถขออนุญาตใช้งานในโอกาสพิเศษได้เช่นงานแสดงหรือกิจกรรมต่างๆ อย่างไรก็ตามนางสาวกุลยายอมรับว่าการประเมินศักยภาพการซื้อขายรถยนต์โบราณในประเทศไทย อาจจะมีความท้าทาย แต่กรมสรรพสามิตคาดการณ์ว่ามาตรการนี้อาจสร้างรายได้ค้าภาษีได้ถึง หนึ่งพัน สองพัน ล้านบาท ในอนาคต นอกจากรายได้ภาษีที่คาดว่าจะได้รับโดยตรงแล้ว การบังคับใช้มาตรการนี้ยังจะสร้างแรงกระตุ้นให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เกี่ยวเนื่องกับอุตสาหกรรมชิ้นส่วนแทนที่รถยนต์โบราณรวมถึงดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติมายังประเทศไทยเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมรถคลาสสิก ความเห็นของคุณเป็นอย่างไร คุณคิดว่ามาตรการนี้จะส่งผลดีหรือไม่ต่ออุตสาหกรรมรถยนต์โบราณในประเทศไทย แบ่งปันความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง